ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเราจะมาตีกัน มาเลยฉันตีก่อนนะ นี่ ตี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  หนึ่ง ค้างเลยละเซ่ ลบก่อน ยิงขึ้นมาเทียนตี ยิงเลยดีกว่า ถือว่าเก่ง นี่ ทิ่มเลย ตาย นี่ นูดิเฟียแค่โชคดีนั่นแหละเช็คตับ มันไม่โยนฮะ หลบก่อนลงมาข้างล่าง เหนื่อยจังเลยเหนื่อย ไม่มีแรง ไม่มีแรงไม่มีแรง จังหวะนี้แหละ โอเค เล็งให้ดีๆเล็งให้ดีๆ เล็งให้ดีๆเล็งให้ดี ให้ดีๆ อืม อืม ยิงไม่โดนอีกแล้วฮะ มันจะต้องแต่แบบนี้ ฆ่าทิ้ง ไปอีกรอบนึงฮะเมื่อกี้กับเราจะนี้ ฮะ ฉันชนะฮะ ข้ากลับมาเกิดใหม่แล้ว เออ อ่อนจังวะ ข้าที่ไม่ได้ ฉันว่าฉันไปน่าจะดีกว่านะ จบ